ได้แล้ว
พร้อมแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไผพร้อมแล้ว เอาเลยหนึ่งสองสาม ให้อดเปิดเด้อ นับให้อดนับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง
<laughs> เพิ่งทีละอัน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 หนึ่ง
เร็ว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 ทีละอันทีละอันนะ
สองสามเอาเลย <laughs>
ไอ้ยัง
ม่วนบ่ครับ จัดอีกบ่
เอาเอาอีกเอาอีก
เอายังใส่บัดนี้เอายังใส่
เนื้อ
<laughs> เอาเงินเท่าไหร่
เอานี่เอานี่เอากัน
ไม่ได้ข่าวเรา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผมพ้อกันเนี่ยเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเล่นเกมแบบว่า กับเด็กน้อยพี่น้อง นี่ คอนเทนต์คนนี้เป็นคนคิดนะพี่น้องเพราะว่าคอนเทนต์นี้ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีแบบว่า เซอร์ไพรส์ในพี่น้องนี่เด้นี่เอาตอนเตรียมแล้วนี่ ร้านเพิ่นเฮ็ดให้เด้ร้านเพิ่นคิดเฮาบ่ได้คิดเด้พี่น้องอย่าดราม่าเฮาเด้อเนาะเดี๋ยวสิพาเด็กน้อยมาเล่น ว่าสิเซอร์ไพรส์อีหยังเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเล่นเกมกับเด็กน้อยในหมู่บ้านเนาะ ในหมู่บ้าน ไอ้เกมนี้กับเฮาก็บ่ได้เป็นคนคิดเนาะพอดีหลานชายมาคิดให้บอกเฮ็ดแบบว่าคลิปแบบนี้ดูแบบว่าให้แบบว่าเซอร์ไพรส์เด็กน้อยแบบ ให้แบบเปิดกับไอ้เปิดไอ้ กระโปรงออกมาแล้วมีเงินนะพี่น้องมาแจกเด็กน้อยเนาะก็เลยว่าเออ โอเคเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะอีกอย่างเฮาก็ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องอยู่แต่ ในบ้านเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วเด้ก็เลยบ่ค่อยได้ไปทางใด ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเล่นๆกับหลานชายเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิ เป็นจั่งใดและสิมีสุดท้ายสิมีแบบว่า เซอร์ไพรส์เด็กน้อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
อย่าเพิ่มกัน
เอาพี่น้องตอนนี้เราก็ได้คนเล่นเกมแล้วเนาะอย่าเพิ่งเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ไอ้กูเอาไปเอง
โอ้ย
ใจเย็นเด้อนี่บ่ช้ามาแม่คำอยากได้นี่
โอ้
เอาเด้อ ให้อดเปิดเด้อ นับให้อดนับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง
ได้ได้
เร็
<laughs> เพิ่งทีละอัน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 
วเร็วเร็ว เร็วเร็วทีละอันทีละอันนะ เอาตัวนี้เอาไว้เอาตัวนี้เอาไว้นี่เอออันนี้ได้ป่ะ
ทีละอัน
บ่ได้ยังไม่ได้
กอบได้ บ่ได้แล้วท่า
เออตา สไว้
เอาทิมตอนนั้นอดออกไปอดอย่าเพิ่งเด้อ
หยุดนี่ปะ
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อให้อดนับเด้อ
พี่ตัวนี้พี่
พร้อมบ่ ให้อดนับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเอาเลย
สาม อ่านมันโมเมนต์อย่าเพิ่ม
กอบได้อีกแล้ว
จับบ่ได้
อันนี้ ทีละอัน
เอาทีละอันไม่กอบ
จับบ่นี้
เด้อจะเพิ่งเด้อเพิ่งเด้ออดเด้อเพิ่งเด้อ
หนึ่ง
เพิ่งเด้อครับ
ได้แล้ว
พร้อมแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไผพร้อมแล้ว เอาเลยหนึ่งสองสาม เอาเลยหนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ
กูได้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 
อ เดี๋ยวใจเย็นตัวนี้มันแบ่งลายได้ตัวนี้ฮะ
นี่ใบสิบอันมาได้นี่
ไปก่อนเด้อจะจะเพิ่งอดอ้าชนะอีกอดอดเพิ่ง
หนึ่ง
เบิ้ง พร้อมบ่
ครับ
ใจเย็นเด้ออย่าเพิ่งเด้อ เอามือออกหานึกว่าเปิดไปหามาก๊อปผมมันจะบ่ได้ก๊อปอ่ะ
ได้ป่ะ
เบิ้งก๊อปได้เท่าไหร่แล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด เบิ้งนะเบิ่งดูเงินได้เท่าไหร่จะพันอะไร
ก็ได้พันหนึ่ง
ป๊าบก๊อปได้ชองเลยนะ
เอาก็ได้พัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
เร็ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ต้องกูเอาจับไว้เดิน
จะไป
เอาไว้เอาไว้
เอาหนึ่งสองสาม เอ้ย ใจเย็นผู้ใดได้เลยใครได้
ได้
ใครได้ ใครได้เลย
ดูได้ตัวตัวดึงเลย
เบอร์
ตัวนี้
อย่าพึ่ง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 
เอาเอา
เอาอีกอันหนึ่ง
เอาอันหนึ่งอ่ะ
พึ่งเด้อใจเย็น
ได้พันหนึ่งเรา
ได้เท่าไรใครได้
ได้สี่
บ่
เออ
อะไรวะ
เพิ่งเด้ออย่าพึ่งอย่าพึ่งอด
ได้แล้ว
พร้อมแล้วบ่
พร้อม
ไผพร้อมแล้ว เอาเลยหนึ่งสองสาม เออ
กระเด็นเลย
เออ
ได้อยู่ เดี๋ยวเวลา
มามันใจเย็นเด้อบาทสิบพันได้บาทนี่
ก็ก็ต้องเล่นมันกูเก่ง
พันเด้อมันสิพันเด้อ
อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อให้ไอ้นับเบิ้งให้ถ่ายแน่นี่ให้ให้ถ่ายแน่ครับ
ตายอยู่เพิ่ง
เบิ้งนี่บ่มันมองบ่เห็นเลยนี่ ยังบ่เห็นไอ้ไอ้อดถอดขึ้นน่ะคุบเลยเด้อใบสิบพันนี่เด้อ เพิ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติ มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
สบาย
อย่าปากอย่าปากสิบพันเด้อสู้เจ้าไปยังสิบพันนะ
เขาจะเอาไปซื้อ
อันอันหามเด้เอาไปยังหาม
ก็ได้พันเดียว
บ่เจ้าเจ้าไปยังสิบพัน
บ่ได้ชื่อ
สิซื้อหยัง
ซื้อขนม
ซื้อขนมก๊อปเด้ก๊อปก๊อปซื้อหยังสิบพันนี่ ก๊อป
เขาจะเอาไป
บัตรเติมบัตรเติมเงิน
เอาสิ
พุทธาเด้ชนะ พุทธาเอาไปยังสิบพันนี่ สิบพันเนี่ยไปยัง
เอาไปซื้อกิน
มาหามเด้เอาไปยังหามเอาไปยัง
เอาไปซื้อกิน
เออเด้อเพิ่งเด้อเพิ่งเด้อเพิ่งเด้อ อ่าเอามือออกห่างตัวนี้ฮะเอามือออกห่างนี่กูว่ามันสิมัน
เอาออกห่าง
เออห่าง
ก๊อบ
เอาเลยเนอซ้ำเตรียมเด้อเตรียมเด้อจะเพิ่งไอ้ถ่ายเขาเป็น
เอามือออกห่าง
ตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้น
ได้
อย่าละมาเด้อพี่น้องเด้อเอาเด้อคนคิดเกมนี่ฮะพอดีนี่หลานชายเป็นคนคิดเกมนี่อ่ะหนึ่ง สองสามเอาเลย ไปไป ไปได้ไปได้ ไอ้อดแล้วใส่ไอ้มาได้ใส่
เข้ามาถึงก็ดี
ไปถึงไปได้
เขายังบ่ได้เขาคู่ได้
โอดกวดจังไงเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้ามได้อ้ามได้
ไปได้ไปได้
เอาก็ได้
ใส่ไปได้ได้
ได้พันเดียว
โอ้เก่งเว้ย บ่
พันเดียว
ยังมาได้ซ้ำไผก๊อปได้หลายกว่าหมู่
เขาก็ได้พันเดียว
อ้าวนี่เฮ็ดจังไหนเอ้า
เข้าใจ
เออ เท่าใดนับดู นับดูก๊อปมา
ก็ได้ได้ก็บุ
ก็ก๊อปได้หลายกว่าหมู่นี่จักพันนะ ก๊อป หนึ่ง สอง สามสี่โอ้ได้สี่พันเอาไปยัง
ไปซื้อกิน
เปิดซื้อกิน ม่วนมาเกมนี่ มีเซอร์ไพรส์บ่ นี่นี่คนคิดนี่ นี่คนคิดนี่ ม่วนบ่
นะตรงนี้ขี้งัว
ม่วนบ่
เหมือน
ไผไผคุบได้คิงมา
เขาบ่ได้
ไผไผคุบได้
เขาบ่ได้บ่เหลือ เฮ้ยเขาเกือบปุ๊บ
ฮะ
เขาเกือบ
เกือบคุบ บ่
เมื่อบอกเมื่อเมื่อซุ่มนี่มาบ้างเขาก็เลยบ่ได้มือเปื้อนมือเปื้อน
คุบไปลีจะใส่ จะใส่ใส่ โอ้ย
แดงแดง เอากันหน่อยกู
กดกดจังไงวะ
บ่
ลูกแก่เลย
เสียดาย
มันได้
อ่ะคลิปนี้กับมึงยังหลายม่วนบ่ครับ
เหมือน
จัดอีกบ่
เอาเอาอีกเอาอีก
เอายังใส่บัดนี้เอายังใส่
เอาอีกขี้งัว เอาเงิน
เอาเงินเท่าไหร่
เอานี่เอานี่เอากัน ชาวพัน
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาเล่นเกมแบบม่วนๆกับเด็กน้อย
แย่ผมมีขี้งัว
เล่นเกมม่วนๆนี่คุณ
เย้มีขี้งัว
คอนเทนต์ร้านทรายบ่แม่นคอนเทนต์เฮาคอนเทนต์ร้านทราย
เย้ เย้
จะได้ขอบคุณพี่น้องหลายเนาะที่เสียสละเวลาเขาเบิ่งมาชมนี่บรรยากาศ เด็กน้อยตามชนบทพี่น้อง อืม เอาไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวสิมาเล่นเกมยังเดี๋ยวสิบอกเด้อ โอเค พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับก๊อฟบ๊ายบายแน่ได้เงินหลายฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ซื้อกินเด้อ ซื้อขนมเด้อ